หากินเองได้นะ
ก่อนเข้าไปชมคลิปเนื้อหาข้างในคลิปนะคะ วันนี้ป้าแก้วขอ พาชม ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ของช่วงนี้ของประเทศอังกฤษ เราจะเห็นใบไม้กล่วงกลาวเต็มพื้นไปหมดนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็จะมี สีเหลืองสีแดงเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางที่ไปทำงานค่ะ ถ้ารถไม่ติดนะคะ เอาละค่ะ ไปชมคลิปกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วชาแนล สวัสดีทั้งสองช่องทางนะคะ ทั้ง อุ้ย ทั้งทาง YouTube แล้วก็ ทาง พอดแคสต์นะคะ วันนี้ป้าแก้วมีเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ คือ เอามาพูดคุยกันเนาะ คุยกันเฉยๆ ไม่ไม่ไม่ได้มาสร้างความแตกแยกหรืออย่างไรนะคะ คือ หัวข้อเรื่องความเหมือนที่แตกต่างนะคะ ระหว่าง เอ่อเมียฝรั่งที่อาศัยอยู่ เมืองไทยกับเมียฝรั่งที่อาศัยอยู่เมืองนอกนะคะ เอาเรามาพูดถึงเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยก่อน คำว่าเมียฝรั่งหรือคนไทยผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับผู้ชายต่างชาติเนี่ย มันก็มีหลายหลายหลากหลายเนาะคือหนึ่ง กลุ่มหนึ่งก็คือ มีแฟนเป็นชาวต่างชาติที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแต่อยู่ด้วยกัน หรือกลุ่มที่สองก็คือ แต่งงานกันแล้ว แต่สามีก็ไปทำงานที่เมืองนอก แล้วก็มาหาเมียทุกปี แล้วก็ส่งเงิน มา support มาดูแลนะคะ และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ เมียฝรั่งที่ ไปอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วก็สามีย้าย กลับพาย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองไทย แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ สามีเป็นชาวต่างชาติแล้วเกษียณแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทย นะคะ ขอพูดถึงกลุ่มแรกแล้วกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือที่มีแฟน เป็นชาวต่างชาติ ก็คือเหมือนเหมือนเพิ่งจะมีใหม่ เพิ่งจะมีใหม่ก็จะเห่อนะคะ ก็จะพูดคุยทับถมกันนะคะ กลุ่มเนี้ยมักจะ จับกลุ่มพูดคุยกัน ว่า หรือไม่ไม่ไม่จับกลุ่มก็คือจะมักจะโพสต์อวดนะคะ อวดว่า เอ้ย แฟนฉันทำงานดีนะ เอ่อ แฟนฉันส่งเงินมาให้เท่านั้นเท่านี้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้เขาซื้อไอ้นั่นไอ้นี่ให้ก็คือจะช่วงแรกๆก็จะอวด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 นะคะ ไม่ดราม่านะคะ อันนี้คือพูดถึงทั่วไปถ้าคุณไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ คือแล้วทีนี้กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่สามีไปอยู่เมืองนอกไอ้สามีทำงานยังทำงานอยู่เมืองนอก แล้วก็ส่งเงินมา support เอ่อให้เมียที่อยู่เมืองไทย กลุ่มนี้ก็จะ เอ่อ ไม่ค่อยได้ทำงาน หรืออาจจะทำงานแต่น้อยนะคะ ก็คือไม่ไม่ทำงานเอ่อก็อยู่บ้านนั่งนั่งนอนนอนนะคะทำนู่นทำนี่เรื่อยเปื่อยไปนะคะ หรือถ้าทำงานก็จะทำในหน้าที่ของตัวเอง นะคะ แล้วกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ เอ่อเคยอยู่เมืองนอก เคยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก แล้วก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทยกับสามี เพราะว่าสามีเกษียณ กลุ่มนี้ก็ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็ เออ เอากลุ่มที่สามก่อนละกัน ก็จะอยู่แบบ คือไม่ค่อยสนใจ คือเขาจะรักอิสระนะคะ จะไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครมากมาย คือมีเพื่อนก็ได้ ไม่มีก็ได้นะคะ ก็จะอยู่กับสามี อยู่กับบ้าน กับช่อง อยู่ทำนู่นทำนี่ ทำกิจกรรมร่วมกันกับสามีนะคะ แล้วก็กลุ่ม กลุ่มที่สี่ก็คือ เอ่อ อยู่เมืองไทย สามีเกษียณมาอยู่ด้วยนะคะ กลุ่มนี้ก็ จะไม่ค่อยอะไรมากมายกับใครนะคะ กลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายกับใครนะคะ คือ ขอพูดโดยรวมทั่วไปนะคะ เมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทย บางกลุ่มบางคนนะคะ มักจะคุยทับถมกันเช่น แฟนฉันซื้อนู่น ผัวฉันซื้อนี่ แฟนฉันทำงานที่นั่น ผัวฉันทำงานที่นี่ เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ เขาส่งให้ฉันเดือนละเท่านั้นเท่านี้นะคะ อ่า ฉันไม่เห็นจะต้องมานั่งทำงานให้เหนื่อยเลย แค่ นั่งอยู่บ้านสบายๆ เขาก็ส่งเงินมาให้ใช้แล้วนะคะ คนที่ แฟนหรือสามีไม่ได้ support หรือ support เดือนละน้อย ก็จะเกิดอาการ คือนอยอะนะ เฮ้ย ทำไมฉัน ได้ฝรั่งอย่างนี้ เอ้ย ทำไมคือจะจะน้อยใจอะนะคะ ก็จะมีนะคะ แล้ว หันมาทาง เมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอกนะคะ กลุ่มเมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอก ก็จะมีกลุ่มที่เพิ่งมาใหม่ นะคะ กับกลุ่มที่อยู่นานแล้ว และก็คืออีกกลุ่มหนึ่งก็ทำงานนะคะ เมียฝรั่งที่เพิ่งมาใหม่ ช่วงแรกๆก็จะจะเหงานะคะ จะเหงาก็จะพยายาม พยายามหาเพื่อนหาฝูงนะคะ พยายามติดต่อว่าเฮ้ยใครอยู่แถวใกล้ๆนี้ไหมน้องเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ต้องการทำความรู้จักเหงามากเลย มีอะไรแนะนำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเมียฝรั่งที่ อยู่มานานแล้วก็จะจะไม่ค่อยสนใจอะไรใคร จะอยู่กับครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเมียฝรั่งที่ทำงาน เขาก็ จะทำงานของเขาไปจะไม่ค่อยมีเวลา มาเวิร์นเวอร์มากมายนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินทุกวันนี้ ทุกอย่างมันก็จะมี มีหลากหลายให้เลือกเหมือนกับอยู่เมืองไทยเลย แต่ว่าจะแพงนะคะ เมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศเวลาจับกลุ่มกันก็จะจับกลุ่มปาร์ตี้ส้มตำปาร์ตี้ขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็จะคุยกันเมาะเมาะแม่แม่ไปนะคะ แล้วจะมีกลุ่มที่ เป็นเมียฝรั่งที่ไปวัด อันนี้ที่ดิฉันเห็นน่ะนะคะ ไปวัดแล้วก็ เหมือนเขาจะจะอวดกันนะคะ เขาก็จะอวดจะข่มกันอยู่ในที แล้วก็จะจับกลุ่มนินทากัน คนนั้นเป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น อย่างนี้นะคะ คือถ้าใคร ถ้าใครไม่นินทา คือถ้าใครไม่อะไรก็ ดิฉันก็ไม่ได้ ได้ ได้ ได้พาดพิงนะคะ จริงอยู่ คนบอกหลากหลากหลายคนบอกว่า ไม่ว่าจะคนไทยเมียฝรั่ง อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยนะคะ อย่าแยกแบ่งแยกอย่าอะไรเลย เพราะว่าเป็นคนไทยเหมือนกัน จริงอยู่ค่ะ เป็น เป็นคนไทยนะคะ แต่ แต่มันก็ต้องมีอะไรหลากหลาย อย่างที่ เอ่อ ยังไงล่ะเขาเรียก ที่เหมือนแล้วที่แตกต่างกันนะคะ อย่าง อย่างคนไทยที่อยู่เมืองไทย ถึงจะ ไม่ได้ผัวฝรั่งก็ตาม คือถ้าเราไม่สนิทเราก็ไม่คุยด้วย ใช่ไหมคะ แล้วก็ อย่างตัวป้าแก้วเองเนี่ย อายุเยอะแล้วนะคะ จะมีเพื่อนน้อยมาก เพราะอะไร เพราะว่าคืออันไหน คือถ้า ถ้าเราคุยด้วยแล้วไม่สบายใจ คุยด้วยแล้วเราอึดอัด ป้าแก้วก็จะตัดออกไปเลยนะคะ ก็คือถามว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ แต่ว่า คือจะ จะไม่ลงรายละเอียดลึก แล้วป้าแก้วเป็นคนที่จะไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัว ให้ชาวบ้านฟัง มากมายนักนะคะ ก็คืออะไรที่มัน มันไม่ร้ายแรงอะไรที่มันพอเล่าได้เราก็เล่านะคะ แต่ว่าลึกๆ เราก็จะแก้ปัญหาของเราเองนะคะ คนที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องก็คือสามี นะคะ แต่ไม่ว่า จะเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทย เมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอก มันก็ไม่พ้นว่าชอบนินทากันนะคะ จะชอบจับกลุ่มนินทากัน อันนี้เป็นเรื่อง ป้าแก้วคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนหรือเปล่าที่จะชอบเมาท์มอย จะชอบเผือกเรื่องชาวบ้านอ่ะอย่างป้าแก้วก็ชอบนะ ตรงไหนมีดราม่า ตรงไหนมีอะไรก็จะเสนอหน้าไปไปฟังเขาเงียบๆนะคะ อยู่แบบเจียมตัว ฟังเขาเงียบๆเหมือนกันว่าเฮ้ยตรงนี้เขาเกิดเรื่องอะไรว่าตรงนี้เขาเกิดเรื่องอะไรก็ เอ่อนะคะเฮ้ยเขามีปัญหาอะไร เฮ้ยตรงนั้นเขามีอะไร แล้วก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ กับเพื่อนเฮ้ยได้ยินเรื่องนี้ไหมอย่างนั้น ถึงเราจะไม่ได้ว่าให้ร้ายใคร มันก็คือการนินทานะคะ ไอ้ทุกอย่างที่ที่ไม่แตกต่างกันหรือเหมือนกันก็คือชอบนินทานะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ชอบนินทากันทั้งนั้น นะคะเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทย ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ จะชอบอวด อวดเรื่องเงินอวดเรื่องทองหยอง อวดเรื่อง แบรนด์เนมอันนี้อยู่เมืองนอกก็น่าจะเป็นนะคะ คือจะอวด จะอวดเรื่องฐานะของสามีต่างชาติมากกว่านะคะส่วนเมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอกอันนี้ เขาจะมีเรื่องอวดคือ อวดเรื่องหน้าที่การงานสามารถหาเงินเองได้ไม่เห็นจะต้องต้องง้อผัวเลยนะคะ คือกูทำงานอยู่เมืองนอก กูได้เงินกูไม่ง้อผัวหากินเองได้นะ ไม่ต้องมางอมืองอตีน เอ่อแบมือขอเงินผัวเพื่อที่จะส่งไปให้พ่อแม่ที่เมืองไทยนะคะส่วนเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยก็จะบอกว่าฉันไม่เห็นจะต้องทำงานเลยนะฉันก็รอเงินจากผัวส่งมาให้นะคะก็จะเป็นอะไรที่แตกต่างกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่ง มันก็คือมนุษย์หรือเปล่า นะ มันก็คือมนุษย์ปุถุชนที่ไม่ว่าจะชาติไหนนะป้าแก้วคิดว่าไม่ว่าจะชาติไหนก็คือถึงจะไม่ใช่เมียฝรั่งถึงจะไม่ใช่เมียต่างชาติมันก็จะมีแบบนี้อยู่แล้วนะคะมีอวดกันคุยขบกันนินทากันกัดจิกกันแบ่งกลุ่มแบ่งพรรคแบ่งพวกเอ่อกูอยู่ในกลุ่มคนรวยนะ กูอยู่ในกลุ่มคนทำงานนะกูอยู่ในกลุ่มเอ่อพวกที่อยู่บ้านไม่ทำอะไรนะคือคนที่ ทำงานก็จะจิกกัดหาว่าคนที่ นั่ง อยู่บ้านเฉยๆรอเงินผัวอย่างเดียวคือพวก ไม่ช่วยเหลือตัวเองพวกเป็นภาระให้ผัวเวลาถ้าเกิดผัวตายจะทำยังไงนะคะกลุ่มคนทำงานเขาก็จะแขวะกันแบบนี้แล้วก็ กลุ่มคนที่ไม่ได้ทำงานเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย ฉันทำไมฉันจะต้องไปทำงานให้เหนื่อยในเมื่อผัวฉันรักฉันให้ฉันอยู่บ้านเฉยๆ เขาไม่อยากให้ฉันไปทำงานพวกคุณมาเดือดร้อนอะไรพวกคุณอยากเหนื่อยพวกคุณก็เหนื่อยไปเองสิผัวฉัน พอใจที่จะ support ที่จะส่งเงิน ไปให้พ่อแม่ฉันที่เมืองไทยโดยที่ฉันไม่ต้องทำงานลำบากเหมือนพวกคุณที่จะเพราะว่าผัวคุณไม่ให้เงินน่ะสิถึงจะต้องออกไปทำงานเองก็คือสองกลุ่มนี้ก็จะไฟกันอยู่เรื่อยๆให้เห็นอยู่บ่อยๆนะคะคือถ้าคุณทำใจกลางๆคุณจะเห็นนะคะ ส่วนตัวป้าแก้วก็จะจับจับเอาเรื่องเรื่องที่ที่มองเห็นมาเล่าสู่กันฟังอันนี้ไม่ได้มาสร้างความแตกแยกหรือว่ามาแบ่งแยกกันนะคะคือมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะอย่างนี้มันมีจริงๆนะเราไม่ได้ตอแหลเราไม่ได้มโนเราไม่ได้อะไรขึ้นมานะ เราไม่ได้มายุยงให้ใคร
ทะเลาะกันนะคะ ถึงจะไม่ไปยุยง คนเราไม่ว่าอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองนอก ถ้ามันไม่ชอบขี้หน้ากัน มันก็ไม่ชอบนะคะ คือคนขี้อวดยังไงก็อวดนะคะ อวดลูกอวดผัวอวด ยันเสื้อชั้นในกางเกงในอวดยันขี้เล็บนะคะ คืออวดได้ทุกเรื่อง ถ้าคนมันจะอวด ถ้าคนมันไม่อยากอวด มันก็อยู่มอมอแม่แม่ไม่สนใจอะไรใคร มึงจะอยากทำอะไรก็ทำไป กูก็จะเข้าป่าหาเห็ด กูก็จะอยู่กับลูกกับหลาน กูก็จะอยู่กับอินเทอร์เน็ตของกูไปนะคะ อันนี้มันเป็น นิสัยส่วนตัว เป็นความชอบส่วนตัว มากกว่านะคะ มากกว่าที่มันจะเป็นอะไร คือ เรานิสัยแบบไหน เราก็รู้ตัวเราเองอยู่นะคะ คนนั้นนิสัยยังไง คนนี้นิสัยยังไง คือ เราไม่ไปรู้กับเขาจริงๆหรอกว่าลึกๆแล้วเขาเป็นยังไง หรือว่าบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจอวดหรอก อย่างป้าแก้ว อะ สามีซื้ออะไรใหม่ๆมา เฮ้ย ก็จะถ่ายรูปเหอะ ฉันเหอะ ก็คือจะถ่ายรูปให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ที่เมืองไทยเห็น เฮ้ย ลูกมีความสุขนะ ตัวเรามีความสุขนะ สามีอย่างนี้นะ แต่ คนที่ไม่ไม่ชอบเรา เขาก็จะมองว่าอีขี้อวด ใช่ไหมคะ หรือว่าเพื่อนบางคนที่อวด เฮ้ย สามีซื้อรถใหม่ให้สามีซื้อทอง สามีซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้นะคะ คือเขาแค่ดีใจ และอยากจะขอบคุณสามีโพสต์ on Facebook แล้วก็หรือว่าโพสต์ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็อยากให้พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เมืองไทยหรือเพื่อนๆรับรู้และร่วมดีใจด้วย เขาไม่ได้อวด เขาแค่ แค่อยากอยาก อยากมาให้เพื่อนๆแสดงความดีใจด้วยนะคะ แต่คนที่เขาไม่ถูกใจก็จะมองว่าอีนี่ขี้อวด ใช่ไหมคะ แต่บางคนที่มันอวดมันก็อวดจริงๆ อวดจนเวอร์วังอลังการ คือบอกเลยว่ากูอวดนะคะ แสดงให้เห็นเลยว่ากูอวด นะคะ เอาล่ะค่ะ ไม่ว่าใครจะอวดอะไรกันก็ช่างนะคะ อย่างตัวป้าแก้วไม่มีอะไรจะอวด มีแต่ไขมันสะสมหน้าท้อง <laughs> นะคะ ที่พอจะอวดอ้างกับเขาได้บ้างว่า เฮ้ย ฉันมีไขมันหน้าท้องนะเว้ย เอามาแข่งกันไหม <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็มีเรื่องมาเม้ามอยหอยสังเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆ แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เอ่อ พรุ่งนี้ไปทำงาน พรุ่งนี้วันอาทิตย์กับวันจันทร์ไปทำงานจะว่างอีกทีก็คือวันอังคาร นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวบางทีก็อาจจะขึ้นไลฟ์นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เอาละค่ะ ยังไงขอฝาก กด ไลค์กด Subscribe นะคะ กดแชร์หรือไม่แชร์ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ ขอแค่เข้ามากดไลค์ให้กำลังใจป้าแก้วนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป เอ่อ เข้ามาส่งกำลังใจเพื่อที่ป้าแก้วจะได้มีกำลังใจในการหาข้อมูลในการมีเรื่องอะไรมาเม้าท์มอย <coughs> ให้ฟังต่อยอดไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอลาค่ะ สวัสดีค่ะ ดีค่ะ